สวัสดีค่ะเด็กๆในชั่วโมงนี้นะคะเรียนวิชาหน้าที่พลเมืองกันนะคะวันนี้นะคะเรายังอยู่ในหน่วยการเรียนรูกที่3นะคะคุณครูจะพานักเรียนนะคะเรียนเรื่องบทบาทหน้าที่ของการเป็นสมาชิกที่ดีนะคะของห้องเรียนและโรงเรียนกันนะคะบทบาทหน้าที่ของสมาชิกที่ดีของห้องเรียนและโรงเรียนนะคะ การเป็นสมาชิกที่ดีคืออะไรคะคือการปฏิบัติตนตามสิทธิ์หน้าที่และเสรีภาพที่มีอยู่นะคะโดยไม่ทำให้ตนเองและผู้อื่นได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำนั้นๆนะคะการใช้สิทธิและหน้าที่สิทธิ์คืออะไรสิทธิ์คืออำนาจและประโยชน์อันชอบธรรมที่บุคคลพึงมี ในฐานะที่เป็นพลเมืองของประเทศโดยอยู่ภายใต้ขอบเขตของกฎหมายที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้นะคะสิทธิ์ที่พึงจะได้นะคะไปดูกันนะคะเราจะได้อะไรบ้างหนึ่งเลยนะคะสิทธิ์ของบุคคลที่จะได้รับการคุ้มครองจากภาครัฐในครอบครัว เกียรติยศชื่อเสียงรวมทั้งความเป็นอยู่ส่วนตัวด้วยนะคะ 2. ส,สิทธิของบุคคลที่จะได้รับการศึกษาไม่น้อยกว่า12ปีจากรัฐนะคะให้นักเรียนจำด้วยนะ 3. ส,สิทธิที่บุคคลจะได้รับการบริการสาธารณาสุขและสวัสดิการจากภาครัฐด้วยค่ะเห็นไหมคะ ในฐานะที่นักเรียนเป็นสมาชิกของห้องเรียนและโรงเรียนนักเรียนจะได้รับสิทธิ์อะไรบ้างคะเอาเรามาดูกันเลยที่1เลยนะคะสิทธิที่นักเรียนจะได้รับก็คือการอบรมสั่งสอนจากคุณครูนั่นเองนะคะ 2. ส,สิทธิที่จะได้รับความปลอดภัยเมื่ออยู่ในโรงเรียน 3. ส,สิทธิที่จะได้รับการพัฒนาทั้งทาง ร่างกายและจิตใจนะคะอย่างเช่นการออกกำลังกายนะคะสเสิทธิ์ในการแสดงความคิดเห็นทั้งในฐานะที่เป็นสมาชิกของห้องเรียนและโรงเรียนนะคะยังมีอื่นๆมากมายนะคะครูปเป้ยกตัวอย่างให้4หัวข้อนะคะ ทีนี้เรามาดูหน้าที่นะคะหน้าที่คืออะไรหน้าที่คือสิ่งที่บุคคลพึงกระทําหรืองดเว้นนะคะไม่กระทําการอย่างใดอย่างหนึ่งเพื่อความสงบเรียบร้อยและความเจริญก้าวหน้าของส่วนรวมและประเทศตามที่รัฐธรรมนูญบัญญัติไว้ด้วยค่ะหน้าที่มีด้วยกันดังนี้นะคะ หน้าที่ที่หเลยนะคะมีหน้าที่รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์มีส่วนร่วมนะคะทางการเมืองการปกครองในระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์งเป็นประมุกนะคะอันที่สหน้าที่ป้องกันประเทศนะคะรักษาผลประโยชน์ของชาติ และปฏิบัติตามกฎหมายนะคะอันที่3หน้าที่ไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งนะคะหน้าที่ของนักเรียนในห้องเรียนและโรงเรียนมีดังนี้นะคะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนเคารพบเชื่อฟังคำแนะนำของคุณครูนะคะ หนาที่ที่สองปฏิบัติตนตามข้อตกลงกติกากฎระเบียบและหน้าที่ที่ต้องปฏิบัติในห้องเรียนและโรงเรียนด้วยนะคะข้อที่3ม,มีเหตุผลและยอมรับฟังความคิดเห็นของเพื่อนและคนอื่นๆด้วยค่ะ 4. มีส่วนร่วมในกิจการต่างๆของห้องเรียนและโรงเรียนนะคะเห็นไหมคะสิทธิและหน้าที่เป็นสิ่งคู่กันเมื่อได้รับสิทธิ์ซึ่งเป็นผลประโยชน์ส่วนตนที่ได้รับความคุ้มครองโดยกฎหมายก็ต้องมีหน้าที่ควบคู่ไปด้วยกันนะคะเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติโดยส่วนรวมนะคะ เรามาดูเสรีภาพกันค่ะเสรีภาพหมายถึงอะไรเสรีภาพหมายถึงความอิสระที่จะกระทำการใดๆตามสิทธิที่มีอยู่โดยไม่ละเมิดสิทธิของผู้อื่นและไม่ขัดต่อกฎหมายตามที่รัฐธรรมน,นูญบัญญัติไว้นะคะบุคคลมีเสรีภาพดังต่อไปนี้1 บุคคลย่อมมีศริภาพในเคหสถานหรือบ้านเรือนของตนนะคะ 2. บุคคลย่อมมีศริภาพในการเดินทางและเลือกถิ่นที่อยู่ภายในราชอาณาจักรนะคะ 3. บุคคลย่อมมีศริภาพในการนับถือศาสนา 4. บุคคลย่อมมีศริภาพในการประกอบกิจการหรือประกอบอาชีพ และการแข่งขันโดยเสยรีอย่างเป็นธรรมค่ะ 5. บุคคลย่อมมีศิลปภาพในการแสดงความคิดเห็นการพูดการเขียนการพิมพ์การโฆษณาและการสื่อความหมายโดยพิธีอื่นด้วยค่ะในฐานะที่นักเรียนเป็นสมาชิกข,ของห้องเรียนและโรงเรียนนะคะนักเรียนมีศิลปภาพหลายประการอย่างเช่น เสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นในห้องเรียนนะคะการพูดการเขียนนะคะการอ่านทั้งในห้องเรียนและในโรงเรียนนะคะเห็นไหมคะที่คุณครูพูดมานะคะที่ได้อธิบายมานะคะ ในเรื่องบทบาทหน้าที่ของการเป็นสมาชิกที่ดีของห้องเรียนและโรงเรียนนะคะนักเรียนพอจะเข้าใจไหมคะมีนักเรียนคนไหนที่ไม่เข้าใจมีไหมคะวันนี้นะคะคุณครูนะคะมีการบ้านให้เรียนทําด้วยนะคะคุณครูจะให้นักเรียนทํากันบ้านลงในสมุดนะคะในหัวข้อ เมื่ออยู่ในห้องเรียนและโรงเรียนนักเรียนมีสิทธอะไรบ้างให้นักเรียนตอบมา5ข้อนะคะส่วนในวันนี้นะคะถ้านักเรียนทําเสร็จแล้วนะคะก็ให้นักเรียนส่งใน Open Chat ในกลุ่มวิชาหน้าที่พลเมืองได้เลยนะคะทั้งห้อง1ห้อง2และห้อง3นะคะ